เนี่ยเขาอยากถ่ายรูป
ไปไปไป
เราถ่ายกันหมดแล้ว
อ่า ยังยังยังเออ
เอาเหรอ
เอา
แก้มบอกเลย
เขารอให้เธอชม
เออ
ไหนลองดมหัว
ชมหน่อยชมหน่อย
เป็น เป็นน้องปลาแบบ
เออ
อ่า
หอมอยู่หอมอยู่
อันนี้ อ๋อนี่ไง ไม่ได้แก้นี่ใช่ไหม
แก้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 
แก้ด้วยเหรอ แก้ทำไมจังอ่ะ
ผมใหม่ด้วยนะเนี่ยของใคร
ผมของใคร
หัวเราผมใคร
ผมดำแล้วสวยเนาะ
ชมแปลว่ามีใจ
ตกลงเป็นขวัญใจของเฮ้ย
เขาก็ต้องมีใจให้เราบ้างแหละ
ขวัญใจสงขลาปะ
ไม่ใช่คือทุกเช้าอ่ะ คือทำอะไรเช้าไม่พอไงเดี๋ยวแล้วผมสีทองแล้วมันฟูไงทุกคนเข้าใจปะพอมันฟูแล้วมันแบบอุ้ยมองเป็นอย่างอื่นไปหมดเลยอ่ะ
แล้วน่ารักไหมล่ะ
เขาบอกเราเหมือนปลา
เหมือนปลาเหมือนปลาปลาปลาเซ็กซี่อ่ะ
ก็ยังเป็นถึงเป็นปลาก็ยังเป็นปลาตัวแม่อยู่
เออ
อ่า
ก็จริง
ชอบเขาชอบเราแน่เลย
ใช่เขามี
เขามีใจแน่เลยอ่ะ
ขวัญใจ
เราอยากเราอยากกระโตกกระตาก
ตกลงเป็นขวัญใจสงขลา
เออไม่ต้องกระตุกกระตากเรานิ่งเลย
ใช่ใช่
เราอยู่เฉยๆอะไรนะคะ
สังเกตยันผมเราตอนเช้า
ใช่เขามองแบบผมชี้ฟูอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบแน่เลยอ่ะ
อย่าลืมหยิบยาสีฟันให้เขาทุกวันนะ
เออ
แต่ว่าตอนตื่นนอนมาตอนที่เขายังไม่ลุกจากที่นอนเซ็กซี่กว่านะเขาจริง
แล้ว roommate ด้วยกันปะเนี่ยไปสงขลา ไปไปสงขลาเปลี่ยน roommate ปะ
เขาชอบอมฟัน
แหมตัวเองก็โดนอมมาเหมือนกันแหละ
สงขลาจะเปลี่ยน roommate ไหม
ก็นอนคู่กัน
อันนี้อันนี้แจ้งไม่ได้ค่ะ
อ่าเราอยากนอน
เดี๋ยวเรา
แล้วรู้อยู่ว่ายังไม่
ไหมล่ะ
พูดไปแล้วนะ
ยอมพูดเลยนะ
แต่พูดไปแล้วทุกคนรู้แล้วนี่
จริงเหรอ
แต่พี่แบมไม่รู้
พี่แบมไม่รู้พี่แบมรู้ไหมว่าเปลี่ยน roommate
ก็เขาบอกว่าเปลี่ยน
เราอยากเปลี่ยนไหมล่ะ
เราอยากเปลี่ยนไหม
ไม่ได้อยากเปลี่ยนไงนี่ก็คือจะไปงอแงใส่มิยาอยู่
เอออุ้ยไปบ้านเลยนะ
คือไม่ถ้าถ้าสมมติว่ามันจะเปลี่ยนจริงๆอ่ะเขาควรพูดกับมิยาไงไม่ใช่ว่าแบบยอมไงแต่แบบดูทรงแล้วถ้าสมมติว่าต้องเปลี่ยนจริงๆให้คือแบบเขาเขาดูไม่ค้านอะไรเลยเหรอ
ไม่รู้อะไรซะแล้ว
อาจจะเป็นแผนเขาก็ได้
ไม่รู้อะไรซะเลยช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย
หนึ่งบนเพจ
นี่หาว่าเราไม่ไฟเพื่อเขาเลยนะเนี่ย
ดูมองดิ
อย่ายอมอย่ายอมอย่ายอม
อมฟันไว้เลย
โอ้ย หยุดหมดแล้ว
น่ารักเนาะ
เฮ้ย หมายถึง นึกว่าหมายถึง
ไม่ใช่คือ ตั้งแต่ผมใหม่อ่ะ
โอ๊ยแว่นเป็นไรอ่ะ
โทษแว่นซะแล้ว
ใส่ให้เขาได้ไหมล่ะใส่ไหมล่ะ
ใช่ไหม
ไม่ใส่ตา
ไม่แว่นกันกรองแสง เพราะว่าจะได้กันแสงจากเธอมันจะเข้าตาฉัน
เออ
เข้าใจปะ เฮ้ย
ตัวแม่
น่ารัก
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
น่ารักปะ อุ้ยเซ็กซี่กว่าเดิมอีก
แอบชมแอบชม
นะ
เอ้ย
ใส่ไม่ถอดเลยทีเนี้ย
สายตาเป็นแบบว่า
ใส่นอนเลยปะ
ใส่นอนเลย พูดไปอย่างนี้ใส่นอนเลยนะ
ไม่ความจริงอะคาดหวังว่าจะทำผมสีเขียวนะ
โอ้
เขียวแบบเขียวนีออนอะ
เลย
เอาก็เวลาเราเล่นเต้น TikTok กันเราก็เต้นอะไรแบบนั้นอยู่แล้วมันเทรนนั้นไง
เออก็ถูกก็ถูกก็รอทำเป็นเพื่อนไปทำเพิ่มไหมล่ะ
ไม่เดี๋ยวอันนี้
หรือว่าจะทำเป็นอย่างอื่น
เดี๋ยวจะทำอันนี้เป็นชมพูนีออน สีเขียว
ได้ได้ได้ ไปทำก่อนบอกบอกขอตัวอย่างหนึ่งตัวอย่าง
ได้นะ
จะไม่ถอดเลยทีนี้
เอ้ย อุ๊เพิ่งสังเกตว่า คนใส่แว่นเยอะเลยเซ็กซี่กันไปหมดเลยเนี่ย
อุ้ย
พรุ่งนี้หนูพรุ่งนี้หนูจะใส่แว่น
ใส่แว่นแล้วน่าเซ็กซี่เนาะ
อ่าเซ็กซี่เหรอเซ็กซี่
สเปคมากโอ้โหใส่แว่นกันเยอะมาก
หาแว่นให้หน่อยค่ะ
เออ
ไม่คือตอนแรกอะไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าสเปคคือคนใส่แว่นนะพอเธอใส่ปุ๊บอะตอนนี้คนใส่แว่นสวยทุกคนเลย
เอ้า
ถอดก็ได้ถ้างั้นอะ
แล้วมันดีไหมเนี่ย
ดีดี
เอาก็เธอเป็นมาตรฐานไง
ไม่ไม่เขาเขาชม
อ๋ออ๋อ
เป็นมาตรฐานทำให้แบบชอบไง
ไม่ชมสวยคือสวยชอบคือชอบพูดหน่อยว่าชอบ ชอบไหม
เสิร์ฟอีกแล้วนะ ชอบตอนใส่แว่นสวยมาก
เออใส่แว่นนอนเลย
แล้วตอนไม่ใส่อ่ะ
ๆก็
ติดกาวซะลูก
ก็สวย
ติดกาว
ต้องใส่ตลอดเวลาแล้วแหละถ้างั้นอ่ะ
ใส่นอนนะจ๊ะ
ก็ใส่ทุกวัน
วันตลอดเวลา
ยิ้มได้ได้เยอะเลย
ยี่สิบสี่ชั่วโมง จะได้ชอบเราตลอด
พรุ่งนี้ก็ใส่ไปสนามบิน
พรุ่งนี้ใส่ใส่ทุกวันเลย
ก็ไม่เก็บแล้ว
แม่แม่มีมีชงเก่งมาก
ฮบ ฮบ
อุ้ยเดทเอเลยอ่ะ
ตอนนี้คลินิกจัดฟันใกล้ฉัน
เก็บเก็บของไหม ก็ยังไม่ยังไม่เสร็จเลย
ทุกคนกลับกันกี่โมง
เนี่ยเดี๋ยวพี่ขึ้นไปหนูจะรอไปที่สนามบินเลย
โอ้โห
โหดมากเลยอ่ะ
อ๋อจะไปไฟตีสองเลยเหรอ
ไม่หนูไปรอพี่ที่ท่าน้ำ
โอ้
ไม่มีน้ำไม่มีน้ำ
โอ้ยมันนานอยู่นะ
มันนานมาก
ไม่มีน้ำฝั่งนู้น
ไปนอนก่อน
พี่เลยเก่งมาก
เอาน้องเขาอ้ำน้องชอบอ้ำ
ไปนอนก่อนทุกคนพักผ่อนก่อน
เออ ชื่อเอกอะไรนะ
ยางจัดฟันสี